อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่ผมช่องบอเบียดัมซิ่งครับนี่พระเจ้าล็อกกี้มาออกงานแรกครับ test หน้างานครับผมเป็นไหนครับเบื้องละมาหอดกับอีพ่อน้ำมาครับ น้ำป่าไหลหลากนะครับผม เออ โลกอีหลีนะ แห้ง น้ำบางยางแห้งไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ย เบาเอ้ยเบาเอ้ย อาดเบิ่งว่ะพี่น้อง น้ำเต็มเลยอ่ะ โอ้น้ำเยอะมากครับ เออ อย่างแก้วเลยอ่ะ
ร้อนบ่
อ่ะนี่ครับก็ เทสแล้วแอร์เย็นแล้วครับพี่น้อง
ใจเย็นเองเนาะ
แอร์เย็น เอ่อ เกลุม ไม่ขึ้นหมดนะครับ วิ่งเป็นร้อยครับคันนี้ วิ่งดีนะครับ เกียร์ ZF นะครับเข้าได้ทุกเกียร์นะครับไม่หลุดไม่เด้งนะครับไม่เห่าไม่หอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ ล็อกกี้ปีศาจโอ้กระจกไม่ได้เซ็ตพี่น้องขออภัยนะครับ ประมาณนี้ครับ เมื่อกี้ก็น้ำเยอะนะครับก็ผ่านมาได้สบายๆนะครับนี่ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับกลับกันนะครับนี่ ตอนนี้ก็อยู่ที่ หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มาฐานครับพี่น้องเว้ย ลุงน้องมานำครับไป เดี๋ยวเจอกันที่อู่นะครับ อ่า ก็ถึงอู่อย่างปลอดภัยครับ รถก็ไม่มีอะไรครับขับดีมากนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับคันนี้ ยางใหม่สิบเส้นเลยเฮ้ยมีหลุนเส้นเดียวครับนี่เป็นยางยางหน้าเส้นนี้โดนเขาสับไปครับ ยางลงยางหลังสวยนะครับนี่ประมาณนี้นี่ โบกงโมกี้ไม่มีเบียดนะครับกระทรวงกระซีสวย เกียร์ ZF นะครับประมาณนี้นะครับ นะรีวิวให้ดูมีระบบลากนะครับ ดำก็พื้นมียุบนะครับเดี๋ยวให้ดู นี่ครับพื้นมียุบเห็นไหมประมาณนี้ครับตรงนี้ก็ มีทะลุนิดนึงนะครับนี่ พื้นมียุบข้างๆเป็นเหล็กฉากนะครับเหล็กฉากหนาหนึ่งนิ้วนะครับแข็งแน่นอนนะครับวิ่งอ้อยต่อบาหน้าผ่าไอ้บาหน้าบาหลังก็จบเลย นะครับประมาณนี้นะครับหัวสวยๆนะครับ นะดู แจ่มๆเลยครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับเบอร์เดิมศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับย้ำนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง ครับติดต่อได้ยี่สิบห้าชั่วโมงนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะครับคันนี้ครับไปลองมาแล้ว รับประกันครับว่าแจ๋วนะครับ ไปเขาอูกัน เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะว่าเราจะเช็คอะไรต่อนะครับคันนี้ เพราะว่า รถก็เก็บงานไปเรื่อยๆครับ ขับดีมากเลยครับ มันได้เป็นเกียร์ zf ด้วยครับมันเดินหน้าเก้าเกียร์ครับผม เอ่อจะเอาไปวิ่งอ้อยก็ได้หรือจะเอาไปทำเทรลเลอร์ เข็นแมคโครขนรถเกี่ยวได้หมดนะครับ เพราะว่า รถน่าใช้ครับรุ่นนี้ โอเคเลยภาพแจ๋วๆนะครับ นี่ ยกดำไม่ต้องเร่งคันเร่งเลยครับตุ้ยเก็บของมาหน้ารถมึง พี่กระจกฟังซ้ายน้ำ ดำเดิมใช้ได้ปกติเลยนะครับเครื่องนิ่มๆนะครับ มีระบบลากลูกครบนะครับ สำหรับผมได้ขับแค่นี้ได้ใช้แค่นี้ก็ ถูกใจแล้วนะครับช่วงล่างเป็นช่วงล่างใหญ่นะครับเป็นเดก้านะครับผมนี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ ช่วงล่างเดก้านะครับผม ทำเลย safety safety เอา ภายในหัวเก๋งก็สวยนะครับกระจกยังไม่เช็ดนะครับนี่ ภายนงภายในสวยอยู่ครบนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวดูไอระบายหน่อยมีไหม ดึงดูตรงนี้เลยแล้วกันนี่ ไอระบายก็แทบไม่มีครับมีบางๆนิดๆนะครับ แทบไม่มี ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ เครื่องก็ สองร้อยหกสิบแรงเทอร์โบอินเตอร์นะครับคันนี้ นี่ โอ้ เปื้อนนะวะโอ้บังฝุ่นไม่มี เดี๋ยวเอาบังฝุ่นมาใส่นะครับก็ ไม่มีอะไรมากครับช่วงลงช่วงล่าง เจียมแบบนี้เลยนะครับนี่ โอ้ แจ็คซีรีวิวอย่างไงเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าใครสนใจก็โอ้แป๊บเบรกรั่ว นี่ครับเดี๋ยวจะเก็บตรงนี้ครับแป๊บเบรกมันซึมครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้เบอร์เดิมศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับ ติดต่อได้ยี่สิบห้าชั่วโมงครับผมนะครับเอาคลิปนี้ก็อำลาทุกท่านไปก่อนนะครับเนาะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบเบียดัมซิ่งด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะทีนี้ก็สวัสดีครับ